Establishing battlefield control. Stand by. Reinforcements have arrived.
Whenever you're ready. Get closer. Okay.
โอเค ก็แบบมาอีกครั้งกับ The Second Tiberium War นะก็
Whenever you're ready.
เอ้ยเอ้ย
Get closer.
ก็ใน mission ที่สิบว่าเราได้รับบทเป็นนอนนะในการเผา civilian ให้ตายให้หมดนะ เรียกว่าเรื่องเผาที่ไว้ใจเราได้ แน่นอนเลยว่า unit ตัวใหม่ที่เราจะได้มาก็จะเป็นอ่า Turbo Flame Tank นะ ซึ่งเป็นก็สำหรับใครที่เล่นซีรีส์นี้กันมานานก็จะรู้ว่า Flame Tank นี่เป็นของคู่กายของอ่าฝั่งฝั่ง North อย่างมากนะ อ่าซึ่งไอตัว Turbo Flame Tank คันเนี้ยไอสองคันเนี้ยก็ได้รับการอัปเกรดจาก Flame Tank นะทำให้ อ่าอึดมากขึ้นแล้วก็เผาแรงขึ้นนะ เรียกว่าเผากันไปเกิดใหม่กันโลกหน้านะ สำหรับแบบนี้ก็อาจจะยากกันเล็กน้อยนะสำหรับคนที่ชอบเล่นตังนะ เนื่องจากว่า เราจะมีแหล่งแร่แค่จุดเดียว ก็ปฏิบัติการแรกก็ไม่มีอะไรนะแค่ เคลียร์ที่ดิน
Construction complete. New construction options. Building.
เดี๋ยวไอ้ recon bike ไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้เจ็บ
Construction complete.
เรารู้ละ
New construction options. Unit ready. Unit ready.
ยิงมันลูกยิงมัน
Unit lost.
Let's get closer.
โอเค คุมคุมอะไร เอ่ออะไรนะคือคุมอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจก็อย่าคิดมากเพราะว่าเปิด action อยู่นะ action กินแรมเยอะ แล้วนี่อัปเกรดเป็นแรม เอ่อแรมแปดแล้วก็ยังยัง lag บ้าบอคอแตกอะ
Construction complete. New construction options. Building. Unit ready.
ตอนแรกผมจะปั่นแค่สองคันเท่านั้นนะเพราะเนื่องจากว่าแร่เรามีแค่นี้นะ คือมันไม่มันไม่ได้เยอะอะไรเลย Burn them all โอเค ก็
Unit lost.
Unit ready.
เดี๋ยวออกทหารเพิ่มนะ Rocketeer
Take it slow.
หลังจากหลังจากในภาคในด่านเก้าที่เราโดน Rocketeer ฆ่าตายมานานนะ
Unit lost. Unit lost.
แต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ Obelisk สักป้อมหนึ่งก็ได้นะ คือถ้า Obelisk ได้สักป้อมหนึ่งจะโอเคกว่า ตอนนี้คือตังตังตังมีแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย
Unit ready.
ออกเรดาร์จะว่าไป Shadow Stealth Tank ไปไหนแล้วเนี่ย
Unit ready.
เออฮะอ๋ออยู่นี่เจอละ
Building captured.
Building capture
Construction complete. New construction options.
ฉันเห็น Disruptor โอ้ยเจ็บ
Building captured.
ออกโรงไฟฟ้าเพิ่ม
Construction complete.
ก็ Obelisk สักป้อมหนึ่งอันเหนียวไว้อ้อยอ้อยไม่มีเลย Nobody here but us three
Construction complete.
ไม่มีใครมองเราเห็นทั้งนั้นนอกจากไม่มีใครเห็นเราเดี๋ยวออก Temple of Nod นะ ส่วน Flame Tank ก็เดี๋ยวรอซ่อมสักพักนึงนะคือพอพอมี Obelisk แล้วมันจะทำทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะก็ตัวอย่างที่รู้กันนะคือ Obelisk ก็จากทุกภาคอะทุกภาคทุกยุคทุกสมัยคือจี้ตัดเดียวจอดเดี๋ยวอาจจะต้องการคนคุ้มกันเพิ่มนะรถแร่อูงานไปเก็บนู่นอันนี้อะไรโอ้ตังขอบคุณครับ
Construction complete. New construction options.
Mission Cyborg ไม่มี Stealth Tank ให้เล่นใช่ไหมเนี่ยเออ
Unit lost.
เออ หายไปเลย
Unit lost.
ที่มันลุก
Construction complete. Unit ready. New construction options. Repairing. Training. Unit ready.
มันยิงมันยิงมัน
Unit ready.
โอเคจบ ก็ Turofam Tank อีกสักคันหนึ่ง
Unit repaired.
ส่วน Stealth Tank ก็เดี๋ยวเอาไปวิ่งเล่นในเมืองนะ
Unit ready.
อ่าก็ตามชื่อ Stealth Tank ไปตุ๋ยไปตุ๋ยเดี๋ยวตรงนี้คือตู้แต่ Stealth Tank มันเกาะมันบางเออมันยิงอ่าพวกเอ๊ะอะไรอ๋อยิงผ่านคนไม่ได้ Stealth Tank เกาะมันบางอะคือมันวิ่งวิ่งผ่านคนไม่ดี
Base under attack.
ทู Flame Tank เพิ่มนะส่วนตรงนี้ก็นี่ปล่อย
We are cleansing.
ยิงมันไททัน
Insufficient funds. Unit lost.
ตัวเลยเลย
Construction complete.
อ้าเจอละ
Unit lost.
ลืมไปก็ลืมลืมไปว่าเคยมีมันนะอ๋อขุดไฟเพิ่มยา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 อืมแตก
Unit lost. Unit lost.
เจอไปจ๊ะเอ๋พอดีทะลึ่งทำตายด้วย
Cleansing. Take it slow.
ส่งไปเคลียร์แบบนี้ไม่มีอะไรนะคือไปเอ่อตุ๋ยตุ๋ยโรงพยาบาลทิ้งให้หมดมันแต่ปัญหาของแบบนี้คืออย่างที่บอกไปคือตังค์ไม่ค่อยมีนะ
We must get Open the valve.
ก็ปล่อยให้ที่บ้านเขาแทงไปนะเอามัน
Unit lost. We are ready. Unit ready. Building.
ลอยเออตรงนี้ไม่มีอะไร
Unit lost.
รถเราอึดนะรถเราอึด อึดแล้วอึดแล้วกูจะไปยิงกับมันทำไมวะ
Steady now. Steady now. Closer.
นี่เหลืออีกที่หนึ่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ค่อยๆสนีคไปนะ ลองออกรถแร่อีกคันหนึ่ง
When do we start? Steady now.
Repairing. Insufficient funds. Base under attack. Repairing. Construction complete.
โอ้ย
Unit repaired.
กดไม่ค่อยติด
Training.
กลับกลับกลับ
We must get closer.
Unit ready.
We must get closer.
Training. Unit ready.
เออมี skill ช่วย
Harvester under attack.
ช่วยเร่งแร่ เร่งแร่สักนิดนึง
Cleansing.
โหสี่ ทำลายล้างดีจริงๆเลย เบิร์นโอเคจบไปอีกหนึ่ง รีบการ์ดออกไป เล่นเล่นเล่นแบบ save ตังค์กันหน่อยนะ
Unit lost. Unit lost.
We must get close.
Building. Training. Unit ready. Unit ready.
We must get closer.
Unit ready.
เรียบร้อยเคลียร์ เหลือที่หนึ่งนะตรงนี้ เดี๋ยววิ่งไปนะ แน่นอนเลยว่า unit อ่าที่เราจะใช้เล่นในด่านนี้ก็ เราคงเราควรจะหยิบแค่มันคนคันเดียวแล้วแหละ วันขอวัน
Take it slow.
Unit lost. Unit lost. Base under attack.
บ้านมีปัญหา
Unit ready. Unit lost. Building.
โอ้แมทยิงเอาเลนทำให้
Unit ready.
ทำให้มีปัญหานะ ไม่มีอะไร
On hold.
ก็หยุด โอ้ unit ออกมาจากรูนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้ผมไม่รู้นะเป็นไรก็ขอไม่ไปแล้วกันนะ
We are ready. Closer. Closer. Start. Flame tank. Must get closer. Start.
You must get closer.
Building. Repairing.
สกิลช่วยหน่อยนะ
Harvester under attack. Unit ready.
รถแร่จะเจ็บนิดหน่อยนะแต่ว่าช่างมันนะเพราะว่ามันเอ่อ เลือกแลกกับตังค์
Unit ready.
โอ้โห ผ่าน rocket rocket มันยิงแรงเกิน นี่อะไรเนี่ย
Building. Repairing. Unit ready.
อ๋อปืนใหญ่ เสียงโคตรคุ้นเคย
Unit repaired. Repairing. Building. Unit ready. Unit repaired. Building. Training. Unit ready.
ลอง
Unit lost.
ทดลองเอาปืนใหญ่ไปเล่น แต่ก็ไม่ work ไม่ work แฮะ ไอเนี่ยดีละ
Take it slow.
ไปชาบูมต่อ
Take it slow.
วิ่งไปเลยนะ
Closer.
บอกแล้วก็เทียร์ไว้กันบ้านพอ
We are ready.
กูเยอะเพื่อนกูเยอะเพื่อน โอ้รุด
Take it slow.
เยอะปะ
Now, take it slow. Get closer.
ลายล้างเหลือเกิน ยิงจากไหนโอ้ยจากนี่ ยิงมันยิงมันฆ่ามัน
Steady now. Let take it.
เอ๊ะ
Steady now. We must get closer.
Unit lost. Building.
ยิงมัน ฆ่ามัน อารอน
Insufficient funds.
เจอละลงผลิต
Open the valve.
ไม่มีปัญ ปัญหาไม่ค่อยเยอะนั่นหลักๆเลยคือตัง ตังไม่ค่อยพอ อะไรใครจี้อะไรนั่น มัน ก็พังทิ้งให้หมดนะ คือจะยึดจะยึดก็ได้นะ แต่ขอขอไม่ยึดแล้วกัน โอ้ อาร์ พี จี อันนี้ไม่เอา เรียบร้อย จบ
Must get closer.
ก็เอ่อ ลง skill สักหน่อย ผมจะยิงพวกเดียวกันเองด้วยเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ ยิง ยิง dropship
Take it slow.
เรียบร้อย
Take it slow. Steady now.
หมดนะ
Take it slow.
ก็ต้องหมดแหละขนาดนี้ ที่บ้านมีอะไรมั่ง
Take it slow. Steady now. Steady now. Play. We must get closer. Open the back.
ปุ๊บปา
Steady now. Open the valve.
เบิร์นเผามัน นี่อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค โอ้โห เสียงโคตรเสียงตาย
Open the valve.
ขึ้นดาวแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
We must open the valve.
ครับ
Fire.
กลับกลับบ้านมาโดนครอบครัวกวน โอเค ก็ โรงพยาบาลแตก
Steady now.
อืม แร่นาย แร่นายฉลาดมากเพื่อน นายวิ่งไปให้เอ่อต้อม อาร์ พี จี ยิงระเบิดเนี่ยนะ Rocketeer ไปยิง เดี๋ยวออกเอ่อ ช่างตัวหนึ่ง
We must get closer.
Unit ready.
จริงๆจริงๆตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วแหละแต่ว่า ยังเหลือสถานที่สถานที่หนึ่งนะต้องไประเบิด ซึ่งตอนตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ไหนนะส่วนแล้วสะพานตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมันเป็นของ เอ่อเขาเรียกกันนะ ป้อมป้อม จี ดี ไอ เออ ติดหมดเลย
Unit ready. Unit lost.
เมนวล ไปเมนวลหน่อย มันมันยิงรถแร่ ตึ๊บ ยิงไม่ถึง
Steady now. Take it slow.
กวาดงานหน่อย
Building. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit lost.
อะไรเนี่ย
Unit ready.
เอามัน
Open the
<coughs> ตัวตี เงินเมืองข้า No problem ไปกลับกลับกลับ ย่อแจก
Harvester under attack.
We must. When do we start?
อะไรเพื่อน ตาช้า ตาช้า
We are take it slow.
Harvester under attack.
Open the valve.
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Unit lost. Building. Unit lost.
เอามัน
Unit ready. Harvester under attack.
We must get.
คันคันพันสี่แต่ว่าใช้คุ้มค่ามากเลยจริงๆ
We must get close.
โหมันเกณฑ์ดูมันเกณฑ์อาหารสิโอ้ คาไฟเตอร์อ๋อนี่สนามบิน
Unit lost. Unit lost.
ปัง
Building.
แล้วก็ตาย
Unit lost.
ปล่อยไปสนามบินไปเถอะ
We must get close.
เดินต่อ
Steady now. Take it slow.
เจอเทค จี ดี ไอ
Unit lost.
มีเผากันเองตายเลยเนี่ยรู้สึก นี่ไง
We must get closer. Take it slow. We must get closer.
โอ้ โอ้ยเจ็บ อืม จามเฉย โอ้ตรงนี้มีแร่เดี๋ยวเอารถแร่มาเก็บ
Take it slow. We must
นี่บ้านโอ้ เจ็บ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 
Steady now.
ก็ จบกันไปนะสำหรับ mission สิบของนอสนะ ไฟแห่งการล้างแค้น ล้างซะ เออ เหลืออาคารอาคารนี้อาคารสุดท้ายนะคือทำลายเสร็จก็ถือว่าจบเป็นงานจบนะ โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ โอเคจบ ไป ก็พักไว้เท่านี้กันแล้วครับเจอกัน mission mission ต่อไปนะ mission สิบหนึ่ง